กับโรงกลั่นน้ำมันนิชนี กัม
Прям только что при глазах, что ли?
ใน รัสเซีย สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ 13 พฤศจิกายน 2025 ในช่วงเช้ามืดของวันนี้ 13 พฤศจิกายน 2025 ยูเครนได้ใช้มิสไซล์ที่มีชื่อว่าฟลามิงโกนั้นก็ทำให้เกิดการระเบิดเหนือเมืองออริออลครับ เปลวไฟที่ล่องลอยกระจัดกระจายอยู่เหนือน่านฟ้าออริออลนั้นก็ได้ค่อยๆร่วงหล่นลงไปยังพื้นดินเบื้องล่าง แหล่งข่าวทางทหารได้มีการเปิดเผยคลิปภาพจังหวะที่ระบบป้องกันภัยทางอากาศของกองทัพรัสเซียได้ทำการยิงสกัดกั้นฟลามิงโกของยูเครนด้วยครับ ยังไม่ได้มีการรายงานผลกระทบที่เกิดขึ้นอย่างชัดเจนครับว่าจากการที่ยูเครนได้ใช้ฟลามิงโกโจมตีเข้าไปยังพื้นที่ออริออลนั้น พื้นที่ตรงไหนได้รับความเสียหายบ้าง ยูเครนได้ใช้ฟลาเขตจังหวัดคราสโนดาด้วยครับ ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาคืนระหว่างวันที่ 12 และ 13 พฤศจิกายน 2025 กองทัพรัสเซียได้ใช้โดรนคามิกาเซ่รวมทั้งมิสไซล์โจมตีเข้าไปยังยูเครนมากกว่า 100 ครับ ตามการรายงานได้ระบุว่ากองทัพรัสเซียได้ใช้โดรนคามิกาเซ่จำนวน 138 ลำโจมตียูเครน ระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครน หน่วยต้านอากาศยานเคลื่อนที่ของยูเครน สามารถยิงสกัดกั้นโดรนคามิกาเซ่ของกองทัพรัสเซียไว้ได้จำนวน 102 ลำ จากทั้งหมด 138 ลำ และกองทัพรัสเซียยังได้ใช้มิสไซล์อิสคันเดอร์เอ็มซึ่งเป็นบอลลิสติกมิสไซล์โจมตียูเครนด้วย 1 ลูก ไม่มีการรายงานว่ายูเครนสามารถสกัดกั้นไว้ได้หรือไม่ กองทัพรัสเซียได้ใช้โดรนคามิกาเซ่โจมตีเข้าไปยังพื้นที่เมืองโอเดสซาประเทศยูเครน การโจมตีดังกล่าวส่งผลให้เกิดไฟลุกไหม้สถานีที่เกี่ยวกับการขนส่งของยูเครน ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวตามการรายงานจากหน่วยบริการฉุกเฉินของยูเครน และจากการที่กองทัพรัสเซียได้ใช้โดรนชนิดซาเฮดทำการโจมตีในพื้นที่จังหวัดมิโคลาเยฟประเทศยูเครนในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาตามการรายงานได้ระบุว่าโดรนคามิกาเซ่ของกองทัพรัสเซียได้พุ่งทะยานเข้าใส่เขตอุตสาหกรรมในมิโคลาเยฟ ส่งผลให้เกิดไฟลุกไหม้ เจ้าหน้าที่กู้ภัยของยูเครนได้เข้าทำการควบคุมเพลิงที่ลุกไหม้และมีการพบว่ามีประชาชนชาวยูเครนจำนวน 6 คนได้รับบาดเจ็บ ซึ่งก็มี 3 คนที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการที่กองทัพรัสเซียโจมตีเข้าใส่เขตอุตสาหกรรมในมิโคลาเยฟในช่วงบ่ายของวันนี้ 13 พฤศจิกายน 2025 แหล่งข่าวทางทหารได้รายงานว่าเกิดเหตุไฟลุกไหม้ในพื้นที่เขตอุตสาหกรรมโซน 2 ซึ่งตั้งอยู่ในเมืองเนชนีกัมส์ประเทศรัสเซีย ไม่มีการรายงานสาเหตุที่ทำให้เกิดไฟลุกไหม้ครับ ตามการรายงานเบื้องต้นจากแหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานว่า จุดที่เกิดไฟลุกไหม้นั้นเกิดขึ้นบริเวณใกล้ๆกับโรงงานผลิตโพลีเอสเตอร์เรซินส์ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโรงงานเคมีขนาดใหญ่ นิชนีกัมเนฟเทกิม และจุดที่เกิดไฟลุกไหม้นั้นก็เกิดขึ้นใกล้ๆกับโรงกลั่นน้ำมันในพื้นที่ดังกล่าวด้วยครับ ยูเครนได้ส่งโดรนคามิกาเซ่เข้าไปยังพื้นที่ยึดครองชั่วคราวของกองทัพรัสเซียแหลมไครเมีย
Взорвалось что-то?
ตามการรายงานได้ระบุว่าหลังจากที่ฝูงโดรนคามิกาเซ่ของยูเครนพุ่งทะยานไปยังไครเมียในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา ก็มีเสียงระเบิดเกิดขึ้นหลายครั้งในพื้นที่แหลมไครเมีย และมีรายงานด้วยว่าคลังเก็บน้ำมัน ซึ่งอยู่ในพื้นที่เบอร์เดียนส์ก็ถูกโจมตีด้วย พื้นที่เบอร์เดียนส์นั้นเป็นพื้นที่ยึดครองชั่วคราวของกองทัพรัสเซียครับ แหล่งข่าวทางทหารของรัสเซียได้แสดงความคิดเห็นกรณีที่ทหารรัสเซียที่ยกกำลังพล เข้าไปยังพื้นที่เมืองโปครอฟประเทศยูเครน เพื่อหวังจะพิชิตเมืองโปครอฟให้ได้ โดยการขี่มอเตอร์ไซค์รวมทั้งเดินเท้า และนั่งรถยนต์เข้าไป ท่ามกลางสภาพอากาศที่ถูกปกคลุมไปด้วยหมอก ซึ่งการยกกำลังพลเข้าไปในโปครอฟนั้นก็เป็นการยกกำลังพลเข้าไป ในขณะที่ เมฆหมอกปกคลุมเมืองโปครอฟ ซึ่งแหล่งข่าวทางทหารของยูเครนก็ได้รายงานด้วยว่าทหารรัสเซียได้อาศัยจังหวะที่มีเมฆหมอกปกคลุมเมืองโปครอฟ ยกกำลังพลเข้าไปในเมืองโปครอฟ ซึ่งก็ไม่มีการรายงานครับว่ายกกำลังพลเข้าไปถึงกลางเมืองโปครอฟหรือไม่ แต่แหล่งข่าวทางทหารของรัสเซียได้รายงานว่าทหารรัสเซียกลุ่มนี้ที่ได้เปิดเผยคลิปภาพของตนเองที่กำลังเคลื่อนทัพเข้าไปยังโปครอฟนั้น ทหารรัสเซียกลุ่มนี้ถูกละลายทั้งหมด การที่ทหารรัสเซียกลุ่มนี้ถูกละลายทั้งขบวนนั้นก็มีสาเหตุมาจากการที่ ทหารรัสเซียได้มีการเปิดเผยคลิปภาพของตนเองในขณะที่กำลังเคลื่อนพลเข้าไปยังโปครอฟ ซึ่งแม้ว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นคลิปภาพที่สร้างชื่อเสียงให้กับทหารรัสเซียกลุ่มนี้ แต่มันก็สร้างชื่อเสียงได้เพียงชั่วคราวครับ แหล่งข่าวทางทหารของรัสเซียได้รายงานต่อไปว่า หลังจากที่ทหารรัสเซียกลุ่มนี้ได้เปิดเผยคลิปภาพของตนเอง ทหารยูเครนก็ใช้โดรนคามิกาเซ่เข้าทำการสกัดกั้นทันที โดยได้บอกว่า ในปัจจุบันนี้มันเป็นยุคของสงครามโดรนใช่ไหม ปืนใหญ่ก็ถูกยกเลิก เครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง MLRS ก็ถูกเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ ส่วนปืนมอร์ต้าก็เก็บไว้ในหุบเขา แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนก็เปิดเผยคลิปภาพการใช้โดรนคามิกาเซ่เข้าทำการโจมตีทหารรัสเซียกลุ่มนี้ที่กำลังพยายามจะบุกเข้าไปยังเมืองโปครอฟครับ ซึ่งการใช้โดรนคามิกาเซ่สกัดกั้นนั้นก็ส่งผลให้ทหารรัสเซียกลุ่มนี้ถูกละลาย การสู้รบกันตั้งแต่วันที่ 24 กุมภาพันธ์ ปี 2022 จนถึงเช้าวันนี้ 13 พฤศจิกายน 2025 ตามการรายงานจากกองทัพยูเครนได้รายงานว่าฝ่ายกองทัพรัสเซียได้สูญเสียกำลังพลไปแล้วกว่า 1,155,360 นาย เสียกำลังพลเพิ่ม 1,180 นายเมื่อวานนี้ รถถังถูกทำลาย 11,344 คัน ถูกทำลายเพิ่ม 2 คัน รถเกราะต่อสู้รถเกราะลำเลียงพลถูกทำลาย 23,567 คัน ถูกทำลายเพิ่ม 11 คัน ปืนใหญ่ถูกทำลาย 34,388 กระบอก ถูกทำลายเพิ่ม 9 กระบอก เครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องถูกทำลาย 1,540 ระบบต้านอากาศยานถูกทำลาย 1,242 ถูกทำลายเพิ่ม 2 เครื่องบินรบรุ่นต่างๆถูกทำลาย 428 ลำ เฮลิคอปเตอร์รุ่นต่างๆถูกทำลาย 347 ลำ โดรนสอดแนมและโดรนจู่โจมถูกทำลาย 79,945 ลำ ถูกทำลายเพิ่ม 141 ลำ นี่เป็นจังหวะที่หน่วยต้านอากาศยานของยูเครนได้ทำการใช้ปืนยิงสกัดกั้นโดรนคามิกาเซ่ของกองทัพรัสเซียในพื้นที่แห่งหนึ่งครับ ก็เป็นการใช้ปืนรัวยิงสกัดกั้น ครูซมิสไซล์ถูกทำลาย 3,926 ลูก เรือรบถูกทำลาย 28 ลำ เรือดำน้ำถูกทำลาย 1 ลำ รถบรรทุกน้ำมันถูกทำลาย 67,211 คัน ถูกทำลายเพิ่ม 88 คัน อุปกรณ์พิเศษถูกทำลาย 3,996 ถูกทำลายเพิ่ม 2 ตัวเลขอาจจะสูงกว่าที่รายงาน การสู้รบกันยังคงดำเนินต่อไปกองทัพรัสเซียมีความคาดหวังอยากจะยึดเมืองโปครอฟให้ได้ จึงได้มีการเสริมกำลังพล รวมทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหาร และทำการโจมตีเข้าใส่เมืองโปครอฟอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเวลานี้ยูเครนกำลังวางแผนในการที่จะรับมือกับเหตุการณ์ดังกล่าว การสู้รบกันยังคงดำเนินต่อไป ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ